ใช่แต่ว่าถ้าแบบว่าคนที่ไม่มีคู่เนี่ยต้องเวลาที่ฝันเห็นงูมันจะเจอเนื้อคู่ไหมนะ
ถ้าฝันเห็นงู
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเจอเนื้อคู่แล้ว
ใช่ไหม
แล้วฝันเห็นงูหรือยัง
ยังเลยอ่ะ
ฝันเห็นอะไรคะ
ฝันเห็นผี อย่าถามสิ
เออ เอาผอมไปผอมไป
เออพร้อมแล้วติดแกรมอยู่
แน่ใจมั้ยบอผอมนะได้เนาะโอเคเนาะโอเคยัง
โอ้ย
โอเคพร้อมแล้วค่ะอาจารย์นักดนตรี music
งูสิงงูสิง
งูสิงเหรอ กำลังจะย่อเจองูสิงย่อไม่ลงเลย
งอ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 งูรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียง
ละละละเลื่อยเลื่อยมาจะเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน โบราณฉันว่าเอาไว้แล้วงูเข้าฝันใครจะได้เจอหนูคู่ หนูรอมาหลายฤดูไม่เห็นงูเห็นงูมาเข้าฝันสักครา ฝันร้ายมาทั้งกับเมียจะเสือจะมีก็วิ่งหนีจะตื่นหงุดหงิดหัวใจทุกคืนก็เข้าไปยืนและอยู่บนไม่คานงองงงง
งององูรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียง
ละละละเลื่อยเลื่อยมาจะเพียง มีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน
มองดูคู่อื่นที่ไร มันน่าน้อยใจทำไมหนู
ทำอะไร
เดี๋ยวดู ถึงแอบชอบเขาอยู่แต่พี่เอ็มก็มึง
เอ้ยไหนบอกเป็นวะ ร้ายมาทั้งยังไง
เขาตายถ้าฝันยังร้ายให้มันเก่าๆปวดเถิดให้หนูหัวใจ เหงา
มันเขียนเองมันอ่านออกไหมเนี่ย
โอ้ทุกวัน
งองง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 งูเต้นเต้นเต้นฟันหนูชะงูได้ยินเสียงละละละเลื่อยเลื่อยมาจะเพียงไม่อยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน ไหนไหนบอกเป็นล่ะเพื่อน
ร้องเป็นอยู่
เอ้าแล้วที่ถือมาคืออะไร
ร้องเป็นแต่คาราโอเกะ
อ่ะโชว์สเต็ปแม่งูให้เขานิดนึงไป ร้อง
ทำไมหนูไม่มีคู่
มีอยู่
ไม่มีใคร เลี้ยวดู จึงแอบชอบเขาอยู่ก็ไม่กล้าบอกค่ะ
ชาตินี้หนูคงเหงาตายแต่ยังฝันร้ายคล้ายคืนเก่าๆโปรดเถิดอย่าให้อามเหงาอามรองูเข้าในฝันนะทุกวัน งองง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 งูรีมาเข้าฝันหนูจะงูได้ยินเสียงละละละเลื่อยเลื่อยมาจะเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน ละละละเลื่อยเลื่อยมาจะเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน เอางี้
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะที่อ่านเพราะว่าเนื้อมันเป็นเนื้อที่แต่งขึ้นใหม่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆ
เจอไหมล่ะงูอ่ะ ไม่รู้ว่ามีงูกี่ตัวตรงนั้น
หนูไม่เจองูเลยค่ะพี่ฟ้า
ฮะ
หนูไม่เจองูเลยพี่
แล้วเจออะไร
ยา ยา
พูดมันออกมาแน็ก
ยา
เขาบีบมาหลังเวทีบอกว่าถ้าไม่เจองูแปลว่า
เจออะไร
สนางเงือก
อะไรฉันไม่ใช่ทีมเธอ
นี่เดี๋ยวแล้วนางเงือกเขาหายใจทางไหนอะอาม
อะไร
นางเงือกเขาหายใจทางไหน
วันนี้นางเงือกมีขนด้วย
หายใจทาง อ๋อ
หายใจทางคีบ
หายใจทางครีบค่ะ
ขึ้นมาเร็วๆกันเลยจะเดบิวต์แล้ว
ค่ะได้ค่ะ
เอาเร็วๆมาขึ้นมาขึ้นมา โอเค
แกรนกรุ๊ปเหรอคะ
ครบวงละครบวงครบวง
แกรนกรุ๊ปกลับมาอีกรอบนึง
ให้ โอเค
อิงฟ้าหนึ่งจับไม่เป็นไรอิงฟ้าสองจับได้
เอ้า อามเขาไล่เธอกลับบ้านน่ะทำไงดี
ฮะ
เขาไล่เธอกลับบ้านไหม
ผู้ใดไรเดี๋ยวพ่อใหญ่นวัดผู้ใดไรเด้อล่ะ
ไม่ อยากจะออกมาถามตั้งนานแล้ว ขนนกของพี่ไม่ใช่เหรอ
ไปขโมยของเขามาทำไม
แม่ออกมาตอนไหน
ของพี่ฟ้าเหรอคะ
ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้จริง
อ่ะไม่ให้เสียเวลาแก้ตัวกันดีกว่ากับคราวที่แล้วแฟนจ๋าดู
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ท่าจะไม่รอด
ไม่รอด
กับแกรนกรุ๊ป
แกรนกรุ๊ป
เพิ่งเดบิวต์มาได้3วัน
เดบิวต์เร็วเกินไม่มีเวลา
ขอเปลี่ยนเป็นแนวนี้ละกันคิดว่าน่าจะพากันรอด
ก็ตอนเป็นแฟนจ๋าเราเป็นแกรนกรุ๊ป
น่าจะดีที่สุด
แล้วตอนนี้วันเพลงที่เราเปลี่ยนมาเนี่ยตอนนี้เราเป็นอะไรคะ แกรนกรุ๊ป
ดูจากสายตาก็ไม่น่ารอด
สายตาพี่
ทำไมพี่พัดตาแดงจังคะ
ไม่น่าถามอะไรตัวนั้นอะ
ไฟมันแรง
อ๋อไฟมันแรงค่ะขอโทษ
ก็ถึงบอกไงว่าถ้ารักกันมากๆบนเวทีอ่ะ
ไม่ทักก็ไม่ผิดเนี่ยพูดทำไม
ไอ
ถ้ารักกันมากๆบนเวที
ตัวริมนี่กึ๊บตั้งแต่5 โมงเย็นแล้วเนี่ย
โอ้ คือ เติมยังเติมยัง
เอาดนตรีขึ้นเลยไหมคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
หมายถึงเติมแก้มหรือยังเติมแก้ม
อุ้ยเขาผลักเลยอะ
ดนตรีขึ้นเลยไหมคะ
เขาผลักอะ
หนูอยากอยู่ center ค่ะ
เขารีบไปไหนวะ
หนูอยากอยู่มิสแกรนด์แค่ปีเดียวเหรอลูก
อ๋อเขาอยาก
ค่ะ
ดีนะไม่ได้อยู่ center ก็เลยได้อยู่หลายปีหน่อย
อนาคตกำลังสดใสเลยนะอาม
สักหน่อยไหมล่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาสนุกกันต่อดีกว่าค่ะ